ฮ่าสวัสดีครับพี่พวกครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการออกล่า นี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำดอกกายอีกแล้วนะครับ นานแล้วที่ไม่ได้มาเยือน ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ก็คือเอ่อชมจันทร์ Camping and Fishing นะครับ เราจะมาตกปลากันตั้งแคมป์ตกปลามาสั้นซะกับอุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ครับ คันเบ็ด weight อ่อนๆแปดสิบห้า weight นะครับสิบฟุตความยาวครับ อุปกรณ์สายหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะ แล้วก็เบ็ดดวงเล็กๆ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ เบ็ดตัวเดียว ว่าจะล่าปลาตะเพียนนะครับเผื่อมีเนาะปลาใหญ่ไม่ได้ล่าหรอกครับ แต่ถ้าเข้าก็ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า ก็ใช้เบ็ดตัวเดียวครับ แต่ก็วิ่งข้อดีของมันก็คือ มันจะเร็วเวลาปลากิน ยกปลากินปุ๊บ มันจะมี action ไปถึงปลายคันทันทีครับเนาะสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ ส่วนนายพรานหรือว่าเซียนระดับเทพก็ก็จะรู้ดีแหละครับ ก็ถ้ามีความรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้ปรับปรุงในการตกปลานะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนั่นแหละไอ้ความรู้ที่เอามาพูดก็นั่นแหละครับ ดูในรีวิวดูในนู่นนี่นั่นมานั่นแหละก็มาพูดต่อๆกันไปไม่รู้จะเหมือนเอ้ยไม่รู้จะคือหรือเปล่านะวันนี้นะเพราะว่ามันมีลมๆหน่อยๆนะครับดูมีลมด้วย อีกอย่างน้ำขึ้นแล้วก็หญ้าเยอะอุปสรรคน่าจะพอสมควรอยู่นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงไปครับรุยรุยรุยพูดมากนะครับหมิ่นขี้ฟัน ลงเบ็ดก่อนครับ นี่เพิ่งมาถึงนะมาถึงบ่ายๆนี่แหละก็อย่างที่เห็นแล้วครับพี่เพอร์มือใหม่ครับมันจะอุญุอัญญะซะหน่อยเฮ้ย กว่าจะประกอบเบ็ดเสร็จนะพี่เพิ่นะมือใหม่ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งครับเพิ่งเสร็จโอ้ย มีอะไรผิดพลาดก็แนะนำผมหน่อยนะผมมือใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รบกวนนายพรานด้วยนะครับแนะนำผมด้วยนะมือใหม่เดี๋ยวผสมเหยื่อตกก่อนครับโอ้ เหยื่อนี่แหละก็ซื้อสูตรสำเร็จมา จากร้าน fishing ทั่วไปนี่แหละก็ปั่นเหยื่อขาย ก็บอกว่าสูตรอะไรก็ไม่รู้เหยื่อขาย โอ้ซื้อมา อ่ะรุยครับรุยรุยสมเหยื่อตกไป ผ่านเวลาผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วยังไม่ได้ลงเบ็ดเดี๋ยวลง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 น้ำเลยเดี๋ยวเจน โคตรโพ คือบอกครับ ลมเหลือเกินลมแรงด้วยตอนนี้นี่ รู้จะมันหรือเปล่า ไปไปไปโอ้สมเหยื่อครับแป๊บนึง ไม่รู้จะคือหรือเปล่านะพี่เพิ่นะ ลมมันแรงด้วยแหละ โอ้ มองไปเห็นแต่ปลาหญ้าเล็กๆน้อยๆอยู่ไปครับรุ้นซอยกันครับ เอ้าปลาเนี่ยมันลุ้นไปกันลุ้นกันไป รุยรุยรุย โอ้ย เนี่ยเม็ดโฟมผมใช้เม็ดเล็กๆนะ ตกปลาเล็กแค่โฟมเล็ก เอาเบิ้งครับบัดนี้ รุ้นซอยกันเบิ้งคือบดอก โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ล่มโอ้ยตัวใจเบิด
หลังจากนายพรานได้ส่งเหยื่อหอมนุ่มนวลอันเย้ายวนปลาเล็กปลาน้อยลงในแม่น้ำสายนี้เขาก็ได้แต่เพียงรอได้แต่รอรอแล้วรอเล่าได้แต่รอรอรอแล้วรอเล่า นอนรอบปลาเขาเมื่อใดนอนเจ้าสมากินเบ็ด หัวมันคือของตายมันเถอะ
คันนี้มีอาการแล้วนะครับพี่โพเดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นดู โอ้ติดยาอีกแล้ว โอ้ยนี่นะครับ อุปสรรคตัวนี้แหละนี่ อุปสรรคมันกอหญ้านี่เลยนี่ ฮะโอ้ย เมื่อกี้มันโดนตัวปลาครับเมื่อกี้นี่ ตึ๊กอยู่ที่นี่ โอ้ย ขาดเลย เสียหายเสียหายครับ ขาดแล้วมั่งเด็ด โอ้ มันโดนตัวปลานะครับเมื่อกี้นี่ วัดมามันสะดุดตึ๊กตึ๊กตึ๊กในมือยังมีปลาอยู่ แต่เมื่อเกี่ยวก็หญ้าเรียบร้อยเป็ดเบ็ดเล็ก ง้างเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวลุ้นกันอีกครับ โอ้ย ทีมงานปลาขี้กลางครับไปบงได้ก็คือเอาปลาขี้กลางอีกแล้ว โอ้ยใส่งามๆก็เป็นจังหวะอยู่ โอ้โหดินโบกับดินเพียนโบเพียนโบใส่งามๆนี่เอาเขาไกลนี่ โอ้ย เออ มัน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  โอ้ย นายพรานปลาขี้กลางตาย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  วันนี้บินเดียวนะนายพรานหัวไม่ได้มา โอ้ยไปท้องครับเนาะเล็กเกินไป เอาไปไปไปเป็นไงฮะ ไอเราก็นึกว่านินโบเข้านะ กินนิ่มๆอ่อนๆตายเธอที่ไหนได้เพี้ยนโบ แสดงว่า ผูกลงมาแล้วครับลุ้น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  เดี๋ยวจะผูกเบ็ดไว้ก่อนนะดูอาการแล้วน่าจะสูญเสียอุปกรณ์น่าดูเลย เพราะว่ามีหญ้าด้วย ผูกเบ็ดไว้ สำรองไว้ก่อน ลงเบ็ดก็เป็นเบ็ดจินุตูดแบนนะครับจะได้พิ้วๆหน่อย ถ้าเป็นเบ็ดตูดห่วงก็มันจะหนักๆตูดห่วงก็เอาไว้นู่นแหละครับล่ายี่สก ล่าปลาใหญ่ๆนะครับ ส่วนนี้ก็ เบ็ดตูดแบนนะครับตกปลาเล็ก เห็นไหมรู้เห็นไหมนี่นี่เบอร์หนึ่ง ยี่ห้อผมใช้ตัวนี้นะ ใช้มาสักพักผมรู้สึกว่ามันแข็งดีแล้วก็ผิวดี รู้อะไรไม่รู้นี่ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรอกครับแค่บอกให้รับทราบกันเฉยๆ พี ก็สายก็เป็น พี อี สอง สายหน้าครับ ดูแล้วน่าจะ บูกันแหลกลานอยู่ ทีมงานปลาขี้ก้างปลาขี้ก้างวันนี้บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าปลาขี้ก้าง ปลาขี้ก้างก็คือปลาแมวเหรอปลาตัวเล็กๆมันมีแต่ก้าง <laughs> แถวเมืองโนเซมเขาจะเรียกปลาขี้ก้าง ครับ ไปให้เข้าใจโดยทั่วกันก็คือนั่นแหละ ปลาตัวเล็ก ปลามีแต่ก้างนะครับ แต่ถ้า ปลาขี้ก้างได้เยอะก็โอเคอยู่เนาะ ฟักหมุนๆก็ลาบมา คักเหมือนกันอยู่นะถ้าไปเล่นไป โฟมก็เม็ดเล็กๆครับตกปลาเล็ก ตามไซส์ไป ตกปลาใหญ่ก็ใส่ อันใหญ่ตกปลาเล็กก็เล่นอันเล็ก ผมก็เล่นปลาเล็กแล้วครับมันได้ลุ้นดี ปลาใหญ่คงก็ลำบากอยู่ ปลาเล็กมันสักพักได้วัดสักพักได้วัดเหนื่อยดีชอบ ไม่เหงานะ ถ้าตกปลาใหญ่ก็โอ้โหกว่ามันจะเข้านี่ก็นั่งหาวกันครึ่งวันไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าดีไม่ดีไม่เข้าเลย ถ้าตกปลาเล็กก็สักพักเนี่ยแหละอย่างที่เห็นลุ้นได้ลุ้นอยู่เรื่อย มันดี นี่ครับ มัดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามสี่ เซน เบ็ดตุดแบนเนี่ยครับพยายามให้ สายตัวนี้ มันมาอยู่ด้านหน้าของ ตัวเบ็ด อย่างนี้นะครับมันจะได้เวลาวัดปลาปุ๊บจะได้ตวัดเข้าอย่างนี้ฟึบฟึบมันนะ ไม่ใช่ผมเก่งเลยผมก็ดูนี่แหละในยูมาเหมือนกัน <laughs> ในคลิปเขามาเหมือนกันเอามาเล่าสู่ฟัง นะครับนายพรานเก่งๆเขาเสริมผมด้วยเด้อผมก็มือใหม่ นี่ครับ ตกปลาเล็กอุปกรณ์ต้องเล็กตาม นะครับ ลูกหมุนเล็กๆเบ็ดเล็กๆสายสั้นๆ โอ้ วัดเบาวัดเบา วัดเบาวัดเบา โอ้ย ต่อครับต่อโอ้ยผมอยากตื่นเต้นซื่อโอ้ยตายแล้วโอ้ยหนักรุดเหรอ โอ้ย เราก็นึกว่าของใหญ่เข้านะที่ไหนได้ต่อโอ้ ตาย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 อุปสรรคเยอะเหลือเกินนั่นติดแล้วนะโอ้ย โอ้ย โอ้ย สงสัยต้อง ขยับมาฝั่งนี้แล้วล่ะไม่ไหวแล้วฝั่งนี้นี่ โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง ขาดโอ้ เอาสามเลย เรียบร้อยครับ ไปซะแล้ว โอ้อุปกรณ์ผมไปแล้ว โอ้ อุปสรรคเยอะจัด เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วล่ะ เออเดี๋ยวตีขยับมาฝั่งนี้ โอเคครับผมรุนซอยกันครับ โอ้โห ขี่เจ็ตสกีกันตะมันเหลือเกินกันนะบุมบัมบุมบัมฝั่งโน้น เดี๋ยว ตีไล่ใหม่ครับ มัน คล่องเหลือเกิน โอ้ กำเนียงแต่เด้ทั้ง ขี่เจ็ตสกีเล่นน้ำว่าน ก็สุดสาบทำไมแล้วกด บรรยากาศดีไม้สวย ตั้งแต่ได้ตะเพียนโบขึ้นมานิ่งเลยนะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับตกปลาอย่าคิดอะไรมาก ของอยู่ใต้น้ำนะ มันคิดตอนไหนก็แล้วแต่มัน มันไม่มาก็แล้วแต่มัน เอาครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่หอมๆลงไปแล้วนะ ลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง ทำงานทำงานทำงาน เออ ตีปาดแต่ว่าเด็กนี่ ตีแสบเนาะตีปาดไล่นี่ นู่นนะครับพี่เพอนะฝั่งตรงข้ามนู้นนู่น หลังคาเขียวหลังคาขาวไม่รู้เขามีกิจกรรมอะไรกันนะน่าจะเป็นแพพวกร้านอาหารแหละ ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนู่นนะพูดอะลำนี้โอ้โหจวดมากเลย อืดโถ พูดนะพูดนะพูดนะ สาดโค้งกันเมามันเลยหัวหยองเลยทีเดียว พูดนะโอ้ย สำหรับเด็กๆคงชอบน่าดูนะครับกิจกรรมประเภทกลางแจ้งแนวนี้ พูดนะโอ้โหเพลิดเพลินเลยทีเดียวเชียว เอาความสุขของใครของมันครับ แต่ตอนนี้ความสุขของเราทำไมมันนิ่งเหลือเกิน <laughs> ห้าทหารเสือไม่ทำงานเลยตอนนี้นะโอ้ยตายเถอะ จะคือไหมนะนี่ ทำงานทำงานทำงาน นอนนิ่งเลยเลย อด กิน ลาก โอ้ยน้ำ นี่ก็ ค่ำแล้วนะ ประมาณ ห้าโมงกว่าๆแล้ว ตั้งแต่บ่ายนู่นแหละครับ ยันห้าโมง ที่เห็นแบบตะเพียนตัวหนึ่ง ไปบู นะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก ดูแล้ว นะครับ ก็จะได้ดูคลิปสั้นๆประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวส่งงานให้ดูครับ โอ้ยจะดิ่นดิล่ะ นี่ครับ ส่งงาน <laughs> โอ้ยเหี่ยวครับเหี่ยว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  ดูแล้ว หนึ่งนะครับ ที่มันไม่เข้าเพราะว่าน้ำขึ้น แต่มันมีหญ้าปลามันอาจจะย้ายวังย้ายอะไรมั่งนะ อย่างที่สองก็คืออากาศ มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ปลามันค่อยเลยไม่ค่อยกินเหยื่อ นะครับ มาดอกกายทีไรผิดหวังทุกทีครับ คลิปนี้ก็เหมือนกัน เอ้าไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาพักผ่อนหย่อนจิต นะ ของอยู่ในน้ำนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อย่าไปคาดหวังว่าจะได้อย่างเดียว ครับ สิ่งที่ได้คือได้มาพักผ่อนนั่นแหละ โอเคครับผม ที่เหลือก็ผมก็จะเก็บอุปกรณ์กลับนะครับ ถอยทัพ ทีแรกว่าจะนอนสักคืนหนึ่ง ปลาไม่เข้านะครับ สงสัยก็นั่นแหละ ไม่ได้นอน นะครับ ไม่ได้พักแรม ก็คงจะถอนสมอเก็บของกลับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อกดติดตามให้หน่อยจังหน่อยนะครับเนาะ ช่องของเราจะได้มีกำลังใจ โอเคครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ people